ระเข้หิวเหรอคะไหนลูก
จระเข้หิวจัง
จระเข้หิวจังค่ะ
จระเข้เป็นนักกินอาหาร
มันจะกินอะไรเป็นอาหารคะ
จระเข้เป็นนักชิมอาหาร
อ๋อเป็นนักชิมอาหารค่ะ
จระเข้อยากกินอะไรดีนะ กินเอ็กเบ้สีแดงนั่นเอง ลองกินเต่าดูสิ ไม่ได้นี่เต่าวางแข็ง กินไม่ได้ อาฮ่าโตแม่ง มันกินไม่ได้ มันมีหนามทิ่ม กินไม่ได้ อาฮ่ากาไก่ที่หนีไปไกลแล้ว เราแค่ตักไม่ทันหรอก อาฮ่า ลองกินกบอีนี้ อ้าวกบมันกระโดดไปในน้ำแล้ว อาฮ่า เราแค่ ลูกดีรับดีไหม อาฮ่า อยากกินเท้านี้ไหมไม่ได้เท้ามันตัวใหญ่ จิ้งจอกองให้จระเข้เวียงหัว ลองกินน้ำผึ้งดีไหม อาฮ่า จระเข้มากินเลยนะจิ้ม หนูแอบกินเกลือ จระเข้หาไม่เจอหรอก ระวังเด็กน้อยจากทั้งหลาย อาฮ่าจระเข้เอาปาก จระเข้อยากกินไหมเด็กไม่ จระเข้ไม่ดุ จระเข้อยากกินเอ็กเว่นนั่นเอง จระเข้จะไปตกไปน้ำแล้ว ตกแล้ว
จบแล้วคนเก่งของคุณย่าเก่งมากเลยค่ะ very good เยี่ยมเลย